ไป นี่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่วงฮักแฮงสไตล์นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่วงเข้าครัวนะคะ วันนี้ฮักแฮงก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเข้าครัวกันเนาะ มาดูวัตถุดิบของเราก่อนเลยนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกินกันดีคะทุกคนดูจากวัตถุดิบแล้วนะคะ ก็จะต้อง หนีไม่พ้นนะคะ มีใบกระเพราด้วยนะเนี่ย วันนี้เราจะไปทำเมนูง่ายๆนะคะ ทุกคนก็คือผัดกระเพราหมูชิ้นนะคะแซ่บๆเลยนะคะ วันนี้ มาดู วัตถุดิบของเราเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะเป็นหมูชิ้นของเรานั่นเองนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆเนาะ พริกกระเทียมนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยเนาะวันนี้เราจะกินแบบเผ็ดๆแซ่บๆกันนะคะ ทุกคน ส่วนผักเคียงเราก็จะมีใส่นะคะ ข้าวโพดอ่อนเนาะแล้วก็ นี่เลยค่ะเห็ดฟางนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่จะเป็น ใบกระเพราของเราจ้าพระเอกเลยนะคะ ถ้าไม่มีใบกระเพราก็เป็นผัดกระเพราไม่ได้นะคะ ทุกคน มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ เครื่องปรุงรสผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลานะคะ สำหรับผัดกะเพราเนี่ยนะคะ เราจะใส่น้ำปลาเพื่อให้ดึงรสชาตินะคะ ความนัวความแซ่บขึ้นมานะคะ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวนะวันนี้ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปช่วยกันผัดเลยนะคะ ทุกคนกับเมนูง่ายๆ ผัดกะเพราหมูชิ้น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 นะคะ ไปกันเลย ใช้น้ำมันไปนิดหน่อย น้ำมันไปนิด ต่อด้วยพริกเลยค่ะใส่พริกแกง หืม สุดยอด เร่งไฟเลยทุกคน หมูชิ้นของเรา ใส่ลงไปเลยค่ะ ไฟแรงๆเลยนะทุกคน หืม ตามด้วยข้าวโพดของเรา เห็ด หืมสุดยอดจริงๆ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ผงปรุงรส ซอสน้ำมันหอยค่ะทุกคน ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา สีเป็นไงคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่นี่เลยค่ะ ใบกระเพราพระเอกของเรา ใส่ไปเลยค่ะทุกคน อืม หอมขึ้นมาทีเดียวเชียว อือหือ กลิ่นมาแล้วทุกคนหอมมาก เดี๋ยวเราจะยกลงแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ขอปิดไฟก่อน อื้อหือ จะตักแล้วนะคะ อืม เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ผัดกระเพราหมูชิ้นของเรานะคะ วันนี้เราใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ เห็ดฟางเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความน่าทานให้มากขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะ วันนี้ผัดกระเพราหมูชิ้นกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคน อร่อยอร่อยเลยนะคะ ทำง่ายๆ ทำกินที่บ้านกันก็ได้นะคะ ทุกคนง่ายมากๆเลยเนาะเมนูนี้ ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคน มาค่ะ มื้อเย็นกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอชิม กันกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ สุดยอด อืม อร่อยค่ะทุกคน สำหรับเมนูง่ายๆนะคะ ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะคะ อยากให้พี่เก๋ชิมดูว่าอร่อยไหม
อืม
ถ้าทางไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย นี
อร่อ่ย
<laughs> ถ้าคนกินบอกว่าอร่อยคนทำก็มีกำลังใจนะคะทุกคน ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อย
อร่อยไม่ดังเท่าไหร่
อืมเอา กินลิขสิทธิ์
<laughs>